ฝากกดติดตามกดไลค์ให้น้องเจด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับ PJ Family On Tour อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาทำลาบหมูคั่วค่ะ อันนี้จะเป็นสูตรไม่ใส่เลือดนะคะ ก็จะมีหมูสับละเอียดแล้วก็มีตับหนังหมูนะคะ วันนี้เราใส่แค่นี้ เครื่องก็จะมีนี่ค่ะ วันนี้เราจะใช้พริกลาบ พริกลาบทางเหนือนะคะ เป็นพริกสำเร็จรูป เป็นพริกแบบเป็นซองนี่นะคะ เราจะลองใช้พริกลาบเหนือดู แล้วก็จะมีกระเทียมเจียว ตะไคร้เจียวให้เหลืองนะคะ พริกทอดไว้โรยหน้าค่ะ ใบมะกรูดไว้โรยหน้า แล้วก็มีต้นหอมผักชี แล้วก็ผักแพรวสะระแหน่นะคะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มแรก เราก็จะเอาหมูที่เราสับไว้ เครื่องในใส่ลงไปนะคะ แล้วก็จะใส่พริกลาบแบบสำเร็จรูปนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปคลุกเคล้านะคะ นี่เราใส่ทีละนิดก่อนนะคะ แล้วเราค่อยชิมความเผ็ดอะไรตามใจเลยค่ะ ชอบเผ็ดมากก็ใส่มาก แต่เราจะใส่แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเราจะคลุกให้เข้ากันก่อนค่ะพอเราคลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้วเนี่ยค่ะ ก็ปรุงรสนะคะ ขาดเค็ม เติมเค็ม แต่ว่าพริกเครื่องแกง พริกลาบของที่นี่ คือจะเผ็ดแล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องเติมแล้ว เราก็ใส่แค่นั้น แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไป แค่นี้นะคะ ไม่ต้องเติมอะไรเลย เดี๋ยวเราจะไปคั่วกันค่ะ พอเราตั้งกระทะเสร็จแล้ว กระทะที่เราผัดน้ำพริก พริกลาบไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ใส่กระเทียมเจียวลงไป แล้วก็จะเอาลาบที่เราคลุกเมื่อกี้ลงไปคั่วนะคะ ตอนนี้เราจะไม่กินดิบนะคะ ช่วงนี้เนาะ ขอกินสุกไว้ก่อนค่ะ เราเอามาคั่วดีกว่า หอมพริกลาบมากเลยค่ะ พริกลาบทางเหนือ จะหอมมะแขว่นนะคะ มะมะแขว่นนี่คือขึ้นชื่อของเครื่องแกงเหนือเลยค่ะ คือลาบซ่าหรือว่าเมนูอื่นนะคะ มะแขว่นนี่คือที่หนึ่งเลยค่ะ จะหอม นี่ค่ะ หมูของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักออกไปคลุกกับกระเทียมเจียวกับไอ้ตะไคร้ตะไคร้เจียวที่เราทอดไว้แล้วนะคะ ที่เราเจียวไว้ก่อนหน้านี้ นี่ค่ะ ว่าสุกแล้วสีเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ที่เราไปผัดกับกระทะเมื่อกี้นะคะ เราก็จะนำมาคลุกกับตะไคร้เจียวที่เราเจียวไว้กับหอมเจียวนะคะ ใส่ไปหมดเลยค่ะ แล้วก็กระเทียมเจียวค่ะ หอมมากเลยค่ะ พอเราคลุกเคล้าแล้วนะคะ เราก็จะใส่ต้นหอมผักชีลงไปค่ะ ต้นหอมผักชีสะระแหน่แล้วก็ผักแพรวนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาลาบหมูคั่วของเรา สูตรไม่ใส่เลือดนะคะอันนี้ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ลาบหมูคั่วสูตรไม่ใส่เลือดค่ะ เป็นพริกลาบเหนือนะคะ พริกลาบแบบสำเร็จรูปเรียบร้อยนะคะ หน้าตาลาบหมูคั่วของเรา ทานกับข้าวเหนียวข้าวสวยนะคะ ใช้พริกลาบเหนือนะคะ อันนี้เราไม่ได้โขลกเอง แต่พริกลาบเหนือนี้หอมมะแขว่นมาก ผักเราก็จะมีหลายอย่างค่ะ เครื่องเคียง ลาบหมูคั่ว นี่ค่ะ วันนี้ พี เจ Family on Tour ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ พี เจ Family on Tour ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ พี เจ Family on Tour ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ